เราไปเดินดูบริเวณรอบบ้านกันค่ะ มีแต่หิมะเต็มเลยนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดด อากาศหนาวอยู่ที่ลบหกองศานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านรัมโบ้กันค่ะ เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่เป็นเสียงเท้าเดินย่ำหิมะนะคะ อันนี้เป็นบ้านรัมโบ้ค่ะ รัมโบ้นี่เป็นสุนัขนะคะ ชื่อรัมโบ้ ฮัลโหล รัมโบ้ รัมโบ้ รัมโบ้สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ หนาวไหมครับ รัมโบ้เป็นหนุ่มหล่อนะคะ อายุห้าปีค่ะ หล่อไหมครับ รัมโบ้ รัมโบ้ ยูฮู รัมโบ้ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ รัมโบ้ อุ้ย โชว์ซะงั้น ประกาศ ประกาศเลย ประกาศเขตตัวเอง อาณาจักรตัวเองเลยนะ รัมโบ้นี่เป็น อ่า หมาพันธุ์นักล่าค่ะ ตัวหน่อยเดียวนะคะ ตัวเล็กๆ แต่ก็ชอบที่จะออกไปวิ่งล่าหิม อ่า ล่ากระต่าย หรือล่ากวาง อุ้ย อันนี้รอยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ เป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นหนูหรือว่าเป็น เป็นกระรอก น่าจะเป็นกระรอกเนาะ ลัมโบ้ก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างบ้านนะคะ ข้างหลัง เดี๋ยวเราไปดู ที่ให้อาหารนก นกบ้านนี้เวลาฤดูหนาว คนเขาจะชอบไปซื้ออาหารมาให้นะคะ ค่อนข้างจะหากินยากเนาะ นกตัวน้อยๆ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ แฟนมาตักหิมะออก เนี่ยค่ะ เช้าๆ นกก็จะมากิน พวกเม็ดทานตะวัน หรือเป็นแบบอาหารสำเร็จรูปของพวกนก จะมีขายที่ร้านค้าค่ะ ก็จะทำเป็น อย่างนี้นะคะ นกก็จะมากิน อันนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูป ซึ่งทำเป็นก้อนๆ แล้วก็จะเอามาใส่ตะแกรงอย่างนี้ห้อยไว้ให้เขานะคะ เช้าๆมาเขาก็จะมาจิกกินกัน แล้วอันนี้ก็เป็น เป็นบ้าน นกก็จะมากินตรงนี้นะคะ อาหารจะออกมาตรงนี้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ ภาพมันอยู่ข้างนอกมันสะท้อนมันมองไม่ค่อยชัดนะคะ มันออกสีขาวไปหมด อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบบ้านนะคะ ก็มีต้นสน ดูความหนาของหิมะค่ะท่านผู้ชม ท่อซีเมนต์ตรงนี้มันจะท่วมหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านต้อมค่ะ ที่เห็นหน้าต่างตรงนี้ ใหญ่ๆหน่อยนะคะ เป็นหน้าต่างห้องครัว แล้วก็หน้าต่างถัดมาตรงนี้เป็นหน้าต่างห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครนอนเนาะ เป็นห้องนอนที่ว่างอยู่ ดูหิมะบนหลังคานะคะ แล้วก็ที่เห็นหน้าต่างสามช่องเล็กๆ เป็นหน้าต่างโรงรถ โรงเก็บของ แล้วก็โรงน้ำมันค่ะ ที่นี่ที่บ้านต้อมจะใช้น้ำมันแล้วก็จะใช้ฟืนนะคะ ทำความร้อนของบ้านเราค่อนข้างจะเป็นบ้านที่ไม่ทันสมัย คือไม่ได้ใช้ไฟฟ้าทำความร้อน เป็นใช้ฟืนกับน้ำมันนะคะ ดูบริเวณรอบๆค่ะ ลายตาไหมคะท่านผู้ชม คนถ่ายก็ลายตานะ ยิ่งถ่ายไม่เป็นอยู่ ก็พยายามจะฝึกหัดค่ะ ดูจากวิดีโอ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับกันนะคะ นี่เดินย้อนกลับไปดูค่ะ ดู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 ความหนานะคะ ดูความหนาของหิมะ จะมองไม่ค่อยชัดนะเนาะ เกือบจะถึงหัวเข่าอะค่ะ ถ้าคนเตี้ยหน่อยก็หัวเข่าอะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็สวยงามนะคะ เพราะว่าหิมะจะตกลงมาติดอยู่กับกิ่งกับใบ ก็จะเป็นภาพที่สวยงามมาก ซึ่งถ้าเป็นประเทศแถวโซนเอเชียเราที่ไม่มีหิมะตก ก็ค่อนข้างจะน่าดูน่าชม แต่ที่นี่เป็นเมืองหนาวเขตโซนยุโรป ก็จะไม่ตื่นเต้นล่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติประจำของทุกๆปีทุกๆที่ที่มี ดูความหนาวหนาของหลังคา หิมะอยู่บนหลังคาค่ะพี่น้อง ดูหน่อยค่ะ มันจะหักบอ มันจะหักไหมเนี่ยเดินกลับค่ะ กลับมาหน้าบ้านค่ะ ย้อนแสงหน่อยนึงนะคะ ช่วงนี้จะมีแสงแดด ถ้าเวลาแสงแดดตอนเช้าแดดแรงๆเนี่ยนะคะ หิมะนี่มันจะเป็นประกายวิบวับวิบวับวิบวับอย่างกับเพชรนิลจินดาเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ อยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็ไม่ค่อยจะมาหากัน ยิ่งหน้าหน้าฤดูหิมะนี่จะไม่มีใครไปหาใครเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอากาศอบอุ่นก็จะมีบ้างมาหากันนะคะ โอเคค่ะ งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวยังไงต้อมจะพา คลิปหน้าต้อมจะพาไปเมเมื่อกี้ หมายถึงบ้านพักตากอากาศอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าต้อมจะพาเดินไปดูค่ะ คลิปนี้สำหรับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ